เผยโฉมหน้าดาราไทย ติดอันดับคนดังสุดเปรี้ยงของฟิลิปปินส์ ปัจจุบันดาราไทยไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงในประเทศไทย แต่ยังเติบโตในฟิลิปปินส์และอีกหลายประเทศทั่วโลก โดยล่าสุดมีรายงานจาก Hive Adapter ว่า ไบรท์ วชิรวิทย์ ติด 5 อันดับแรกหนึ่งในผู้มีอิทธิพลบนอินสตาแกรมในฟิลิปปินส์ บ่งบอกถึงชื่อเสียงของไบรท์เป็นอย่างดี ในขณะที่คู่จิ้นของหนุ่มไบรท์อย่างวิน เมธวินก็คว้าอันดับที่ 11 ได้เช่นกัน นอกจากนี้ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกที่ขโมยใจผู้ชมด้วยการแสดงของเธอในหนังยอดฮิตเรื่อง เฟรนด์โซน ก็ติดอันดับ 16 ในรายการนี้เช่นกัน ขณะที่สาวอีกสวยอีกคน ญาญ่า อุรัสยา ที่มีชื่อเสียงอย่างมากในฟิลิปปินส์จากละครไทยที่ไปออกอากาศที่นั่นอย่างลิขิตรักและคลื่นชีวิตก็ติดอันดับโดยยืนอยู่ในอันดับที่ 27